พระแม่คงคา ได้ความตามพลกันแห่งหนังสือรามายณะว่าพระหิมาลัยมีมเหสีชื่อนางมีนา คนไหนชื่อมีนาก็เป็นมเหสีของพระหิมาลัยเลยนะ บุตรีแห่งพระเมน ทั้งสองนี้มีบุตรีสององค์ก็คือ 1 พระคงคา 2 พระอุมา อ๋อ แสดงว่าพระคงคาและพระอุมานี่เป็นพี่น้องกัน เทพยดาทั้งหลายได้ขอพระคงคาไปไว้เพื่อล้างบาป ลำน้ำคงคาจึงมีอยู่ในเทวโลก ต่อมามีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าสักขะฤาสาคร ก็ให้ไปดูในเรื่องพระสักขราชด้วย ท้าวสักขราชเนี่ยไม่มีโอรส จึงกระทำการสักการะด้วยการทรมานพระองค์ต่างๆ ต่อหน้าพระภฤคุมุนี ช้านานจนพระภฤคุมุนีมีความเมตตา จึงให้พรให้มีโอรส คือมเหสีองค์หนึ่งให้มีกุมารแต่องค์เดียว แต่อีกองค์หนึ่งให้มีกุมาร 60,000 องค์ โอ้ว่าไปนู่นเลยตั้ง 60,000 การมีเป็นไปตามพระภฤคุได้ประสาทพร ก็คือให้พร โอรสที่เกิดมาแต่นางเกสินี มเหสีขวานั้นมีมาเฉพาะองค์เดียว นามว่าอังสุมาน โอ้นางอสุมาน อังสุมานนะ คล้ายๆนางอังสุมาลีเลย นางสุมาดีมเหสีซ้ายมีโอรส 60,000 โอ้ยมีเยอะมาก แล้วท้าวสักขราชจะกระทำพิธีอัศวเมธ แต่พระอินทร์ลงมาลักม้าตัวนั้นไปเสียก่อน ม้าทำพิธีนะ ม้าเนี่ยอัศวะแปลว่าม้า ท้าวสักขราชจึงตรัสใช้ให้พระโอรส 60,000 องค์ไปเที่ยวตามหาม้า พระกุมารได้ขุดแผ่นดินลงไปองค์ละโยชน์จนถึงกลางพิภพ โอ้ขุดไปกลางโลกเลย ก็หาได้พบม้านั้นไม่ ฝ่ายพวกเทวดามีความตกกระใจจึงไปทูลวิงวอนพระพรหมให้ช่วยด้วยช่วยด้วย พระพรหมตรัสว่าพระนารายณ์จะทรงแปลงเป็นกระบิน กระบินก็คือลิง ลงไปแก้ไขเหตุร้อนของเทวดา พระนารายณ์เป็นกบิลลงไปยืนขวางทางพวกกุมารทั้ง60,000ครั้นกุมารจะจับว่าเป็นผู้ร้ายลักม้าพระกบิลก็บันดาลให้เกิดไฟผลาญกุมารเป็นเถ้าถ่านไปอ้าวตายแล้ว กุมารถูกเผาไปหมดแล้วไม่มีสิ่งไรจะทำให้กุมารเหล่านี้จะพ้นทุกข์ได้นอกจาก ที่ กระแสแม่พระคงคาจะมาล้างให้หมดมลทินโอ้ใช้น้ำล้างน้ำล้างบาปได้นะท้าวสักขราชก็ดีและต่อมาพระอังสุมานก็ดี จะ อะไร จะพยายาม ปานใดก็ไม่สามารถ จะให้พระคงคาไหลลงมาจากเทวโลก ได้ พระ ที สิปะ ทีต้องอ่านว่าทีลิปะนะทีพระเจ้าพระทีลิปะราช โอรสพระอังสุมานก็ได้พยายามอีกแต่ไม่สำเร็จ จนถึงคราวพระภาคีรัตโอรสของพระทีสิลิปะทีลิปะนะ จึงสำเร็จตามประสงค์ พระภาคีรัตไม่มีโอรส จึงบำเพ็ญการทรมานต่างๆจนพระพรหมทรงพระเมตตา ตรัสว่าจะขอพรอันใดจะประสาทให้ พระภาคีรัตจึงทูลขอให้พระคงคาลงมาล้างสาครกุมาร ทั้ง60,000ให้หมดมลทินโอ้สำคัญเลยนะเนี่ยจะได้ขึ้นไปสวรรค์ได้ กับขอโอรสสององค์พระพรหมก็ประสาทพรให้และตรัส สำแดงอุบายให้ว่า ให้พระภาคีรัตไปทูลวิงวอนพระอิศวร ให้ช่วยเหนี่ยวรั้งแม่คงคาไว้บ้างเพราะถ้ามิฉะนั้นน้ำจะท่วมโลกมนุษย์หมด พระภาคีรัตก็ ตั้งกระทำกิจบูชาพระอิศวรจนสมประสงค์ฝ่ายพระคงคามีความพิโรธว่ามนุษย์บังอาจมาขอ ลงไปจึงอะไรอ่ะ จึงกล่าวว่าจะไหลลงไปให้ท่วมโลกเลยโอ้ย พระอิศวรเข้ารับ กระแสพระคงคาและ รวบไว้ด้วยพระเกศานี่ที่มาตอนนี้สำคัญ รับเลยพระอิศวรรับน้ำจนแม่พระคงคาค่อยคลายพิโรธ แล้วกระแสคงคาจึงตกลงในสระวินทุ อันเป็นที่เกิดแห่งสัปปตะมหานาที น้ำคงคาสายหนึ่งได้หลั่งไหลตามพระภาคีรสไป จนถึงมหาสมุทร และดำเนินลงไปในหลุมที่สาครกุมารทั้ง60,000ได้ขุดไว้นั้น พอน้ำพระคงคาตกต้องกองเถ้าล้างมลทินสาครกุมารทั้ง60,000ก็พ้นทุกข์กลายเป็นเทพบุตรเหาะไปสู่เทวโลกเอ่ย ไม่ตายแล้วพ้นทุกข์ และแม่พระคงคาก็ยังคงไหลหลั่งไหลลงอยู่ในมนุษยโลกภาคหนึ่งจนตราบทุกวันนี้ เพราะเหตุฉะนี้ชาวมัชฌิมประเทศจึงนิยมกันว่าแม้ผู้ใดได้ลงแช่ในกระแสคงคาจะหมดมลทินสิ้นบาปได้โอ้น้ำล้างบาปพระแม่คงคา รูปพระคงคาเขียนสีกายเป็นสีน้ำไหลสี่กรกรขวาทั้งสองถือก้อนศิลากรซ้ายถือ ใบไม้กรหนึ่งถือหม้อน้ำกรหนึ่งทรง มัจฉาก็คือปลาเป็นพาหนะ นอกจากพระคงคาก็ยังมีลำน้ำอีกหลายซึ่ง กล่าวถึงในเรื่องรามายณะแต่กล่าวถึงเป็นลำน้ำแท้ๆมากกว่าจะเป็นตัวเป็นตนจึงมิได้ เล่าให้ฟังณที่นี้